สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็ได้กล้องตัวใหม่มาแล้วนะครับ ขั้นแรกผมก็ต้องเอา micro เอส ดี card เข้ามาใส่ก่อน ซึ่งกล้องตัวนี้จะมีตัวเฟรมข้างนอกอีกเฟรมนะครับ เป็นตัวกันรอย ผมก็ขอใส่ไปก่อนละกัน ดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกที สำหรับกล้องตัวนี้จะมีสองจอนะครับ จอหน้าและจอหลัง ก่อนอื่นผมก็ขอ set up ก่อนละกัน ก็คือตั้งค่าที่ จอหน้าครับให้มันดับก่อน เพื่อที่ว่าเป็นการประหยัดพลังงาน ถัดมาผมมาตั้งค่าวิดีโอครับ เพื่อให้มันเปิดใช้ได้กับ ตัว อ่านวิดีโอทั่วไปสามารถ เปิดใช้งานและตัดต่อได้ หลังจากนั้นผมก็ทำการ format เอส ดี card ครับ ซึ่ง ทุกครั้งที่มี เอส ดี card ใหม่มาผมจะทำการ format ก่อนใช้งานทุกครั้ง เสร็จแล้วผมก็ตั้งค่าวิดีโอครับ ซึ่งในการทดลองนี้ผมใช้เป็น Full เอช ดี แล้วก็ การสั่นนะครับ ผมใช้แบบ สี่สิบห้า องศา ซึ่งลักษณะของการสั่นแบบนี้ เวลาเราเอียงไม่ถึง สี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะอยู่แนวระนาบของพื้นโลกตลอด
ไม่มันมีเขตให้มัน
สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้นัดกับพี่โอจะไปเยี่ยมพี่จูที่ศรีราชา ซึ่งผมก็ถือโอกาส ลองกล้องไปด้วยเลยละกัน ตอนแรกผมติดที่หมวกครับ ติดตรงคางไปก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวถึงระหว่างทางผมจะลองอติดตำแหน่งอื่นดูว่าดูซิว่าลักษณะของภาพที่ได้ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วตามที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปทดแทนภาพของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ผมจะต้องมารีเฟรมอีกครั้ง ไม่รู้ว่าจะเหมาะสมหรือไม่
ตอนนี้ผมก็ติดกล้องไว้แบบนี้นะครับ ผมปิดหน้าจอไว้ เลื่อนหน้าจอให้มันแสดง ด้านหน้าดูที่ว่า จะเห็นคนขี่ประมาณไหน เดี๋ยวจัดมุมกล้องหน่อย ตอนนี้ผมก็ปรับมุมแล้วนะครับ พอดีตอนปรับมุมมันจะหมุนตรงนี้ได้ แล้วก็ผมให้ระยะห่างหน่อย ผมจะถ่ายด้านหน้าเพื่อที่ว่าจะไปชดเชยที่ผมใช้สามร้อยหกสิบครับ ต้องไปตัดต่อเสียเวลา สุดท้ายผมก็ใช้มุมนี้มุมเดียวแหละ ลองดูครับ
จากการทดลองติดตำแหน่งตรงแฮนด์นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าติดตรงหมวกกันน็อกตรงจุดปลายคางนั้นจะดีกว่า
ตอนนี้ผมก็ย้ายกล้องมาไว้หน้าหมวกแล้ว ลักษณะการติดหน้าหมวกเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมก็เอามือถือเช็คมุมกล้องนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
การเซตกล้องครั้งนี้ผมไม่ได้ตั้งระบบตัดลมนะครับ เนื่องจากว่าผมทำเป็น auto ทั้งหมดเลย เพื่อจะดูว่า ในกรณีที่เราใช้ auto เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ภาพนี้เป็นผมใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ว่าเวลาผมติด ที่ปลายคางแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร
กำลังจะโทรหาพี่เลย ผมนึกแล้วพี่ต้องมานี่ หรือพี่เห็นผม
ในโหมด auto ขณะขับขี่เสียงลมค่อนข้างดังนะครับ ที่เบาๆเนื่องจากผมเบา volume จากโปรแกรมตัดต่อไว้ ถ้าเกิดจะตัดเสียงลมเนี่ยต้องใช้เป็นโหมด Pro เท่านั้น ซึ่งผมยังไม่เข้าใจครับตอนแรกเลยไม่ได้ตั้งจุดนี้ไว้
ธรรมดานี้ก็จะลงเกิน ไม่ได้โทรบอกใช่ไหม โอเคเซอร์ไพรส์กันเนี่ย หลังไหนเนี่ย
หลังจากมาถึงบ้านพี่จูแล้วเรานั่งพูดคุยกันจนเย็นครับ จึงขอตัวกลับ ซึ่งตอนขากลับพี่โอจะพามากินข้าวที่ศรีราชา ไหนๆก็พกกล้องสามร้อยหกสิบมาด้วยครับ
แถวขวามือเหรอ
ผมเลยเอากล้องสามร้อยหกสิบมาติดที่หน้าแฮนด์อีกครั้งครับ แล้วดูซิว่า ภาพจะเป็นอย่างไร
มาร้านนี้จำได้
การตัดต่อการหมุนภาพตอน reframe เนี่ย มันดีกว่ากล้องแบบ action cam ปกติหรือไม่
เหรอ
วันนี้มาร้านปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งที่สะพานปลา พอมาถึงร้านตรงแถวสะพานปลา วันนี้ก็ปิดอีกเช่นกันครับ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเลยเข้าไปดูสะพานปลานิดนึงว่าตรงท้ายจะเป็นอย่างไร ซึ่งขณะขี่รถมาตรงท้ายนะครับ เราจะเห็นเป็นมีวัดวัดหนึ่งครับ เป็นลักษณะของเกาะเลย อยู่ยื่นเข้าไปในทะเลครับ หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกล้อง Action Cam เหมือนเดิมครับ
มันจะมี
เนื่องจากว่าเกรงว่าเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วจะเบื่อมา reframe และตัดต่ออีก
มันจะมีกรอบนอกมาให้อันนึงแล้วก็ ตัวมันเอง
จากนั้นเรามาแวะที่อาคารเจปาร์คนะครับ ก็มานั่งกินข้าวเพื่อที่ว่าจะรอสอเล็ก หลังเลิกงานครับ ซึ่งวันนี้ทางสอเล็กครับ มาทำงานที่ศรีราชาจะกลับระยองด้วย ที่อาคารเจปาร์คพอเดินเข้ามาก็เหมือนเมืองญี่ปุ่นเลยครับ เสียดายผมไม่ได้ติดกล้องมาด้วย พอสอเล็กมาถึงเราก็พากันเดินทางต่อครับ จากคลิปวิดีโอที่ท่านเห็นนะครับ สังเกตว่าไฟถนนติดแล้ว ซึ่งเวลานี้ก็ประมาณหกโมงแล้วครับ เวลาผมมาดูตอนตัดต่อนี่มีความรู้สึกว่าภาพยังใสอยู่เลย
สามร้อยกว่าบาท
วันนี้ไปศรีราชา รับต่อเล็กมาครับ ได้ลองกล้องตัวใหม่พอดี รับกลับบ้าน นี่พี่โอ ดู
กลายเป็นตลก
ไฟซิ่งครับ
กลายกลายเป็นรถตลกไปแล้วครับตอน
เป็นหุ่นยนต์เลยวันแวร์เราตอนนี้ แล้วก็วันนี้ผมเอามังกี้มา ตอนนี้ก็แสงสลัวนะครับ เวลานี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว เป็นไฟจากปั๊ม แล้วก็นี่ครับตัวเล็กแรม ผมว่าดูดุดันนี่นะแรมตัวนี้ อันนี้นำเสนอเลยครับ โอ้โห บังทั้งหมู่บ้านอ่ะ
โคตรพ่อโคตรแม่
เมื่อกี้ขี่ตามหลังมาครับ
บังลมมิดเลยใช่ไหม
โอ้โห เที่ยวนะ ตามไปเลย
ตอนนี้เป็นช่วงมืดแล้วครับ มาดูซิว่า คุณภาพกล้องตัวใหม่ที่ผมซื้อมาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็จะมีช่วงที่มีไฟถนน แล้วก็ช่วงไม่มีไฟถนนนะครับ ลองสังเกตดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่สำหรับผม ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจครับ ความชัดของกล้องค่อนข้างดีมากเลย ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการย้ายวิดีโอมาเก็บที่มือถือนะครับ อันแรกผมต้องมีตัวอ่าน เอส ดี card ก่อน หลังจากนั้น อีกตัวหนึ่งเขาเรียกเป็น โอ จี ที ครับ ก็ใส่ตัว ยู เอส บี เข้าไปแล้วไปเสียบตรงท้ายมือถือครับ หลังจากนั้นจะทำให้เราสามารถมองเห็นไฟล์ได้ เสร็จแล้วปุ๊บ เรามาเลือกที่โฟลเดอร์ครับ เลือกไปเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการครับ ทำการ Copy มาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ซึ่งผมจะเก็บไว้ใน micro เอส ดี card ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งทำให้ง่ายในการตัดต่อ ซึ่งโปรแกรมตัดต่อผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ สามารถหาดูได้จากคลิปวิดีโอทั่วไปที่มีผู้นำเสนอไว้ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ